สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย456ค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพอกันกับแอดในช่วงบ่ายของมือวันที่ 3 เดือนตุลาคมปีพุทธศักราช 2567 นะคะมื้อนี้แอดภาพพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางต่องวดนะคะ จากพระอาจารย์กุมารทองสายเขมรนะคะพ่อแม่พี่น้องคะสำหรับงวดที่ผ่านมาแนวทางของพระอาจารย์กุมารทองนะคะ เขามาเป็น65ตรงๆค่ะพ่อแม่พี่น้อง เอามื้อนี้นะคะแนวทางของพระอาจารย์กุมารทองสายเขมรค่ะ เลขคณมนต์ค่ะสิได้มาเป็นตัวใดพ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อม ๆ กันค่ะนมัสการค่ะพระอาจารย์คะ
เจริญพรในสี่ทุกคนผู้มีโชค มีโชคทั้งโชคเล็กโชคใหญ่โชคน้อยโชคกลาง
ค่ะ
<coughs> โอ้ย ก็คือก็ทำน้ำมนต์อยู่
อ๋อค่ะพระอาจารย์
สมาธิ จิตสงบก็ทำน้ำมนต์
ค่ะ
บอกเลยกันเลยบอกเลยบอก
บอกเลยก็ได้ค่ะ
เดี๋ยวค่อยพูดทีหลังเนาะ
ได้ค่ะ
โชว์ ให้เนิ่นๆมันจะได้ คนดูเยอะๆนะ
จ้า
เจ้าก็ได้รายได้เยอะ แต่คนดูน้อยมันได้รายได้น้อยเด้
คนดูหลักร้อยนี่บ่ได้อิหยังเลยล่ะค่ะพระอาจารย์
โอ้เป็น หลวงตาไม่ต้องออกหรอก อย่างน้อยก็ 2,000 ขึ้นเลย เนาะ
ค่ะพระอาจารย์
ถ้าได้เป็นพันนี่ได้เท่าไหร่ เนอะ
อ๋อ คือรอสรุปอีกเทื่อนึงวันที่13นะคะพระอาจารย์คะ
เอาเลขน้ำมนต์
จ้า
งวดประจำที่16ใครจะออกพรรษาแล้วฟังให้ดีที่ทั่วประเทศ กดติดตามอาจารย์กุมารทองตุกมังเวก รับโชครับลาภ รับรวย ผู้ใดดู ผู้ใดฟังเสียงอาจารย์แล้วก็ บางคนก็จำได้เด้อาจารย์กุมารทอง ก็เลข น้ำมนต์เมื่อคืนนะ
ค่ะ
เลขที่ ออก ประจำที่16เลขที่ออกมา9 5 0
950ค่ะ
ล่าง 05
ล่าง05ค่ะ
กันเด้อ อันนี้เลขน้ำมนต์นะ
ค่ะ
3 ตัว 2 ตัว 5005ซื้อโลดอย่ารวย
ค่ะ
แล้วก็เลขที่ กันก็ มีเลข24
24ค่ะ
แล้วก็35
35ค่ะ
69แค่นั้นแหละ
69ค่ะ
ซื้อล่างซื้อบนเด้อแค่นั้นแหละ ก็สรุปวันที่ 13อีกตัวหนึ่งฟันคอยเลขวันด้วย
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวเลขน้ำมนต์ในแล้วคงที่นะ เมื่อคืนก็ฟันดีอยู่
ค่ะ เมื่อคืนฝันว่าจังไหนคะพระอาจารย์คะ
นะ
ฝันว่าจังไหนคะเมื่อคืนนี้ค่ะ
เมื่อคืนฝันว่าได้หรอก มีแต่ผู้หญิงเอามาให้เนี่ย
โอ้ค่ะ
ฝันดีอยู่
ค่ะ
ผู้หญิงเป็นเลขสี่เด้
ค่ะ
ระวัง ให้วิ่ง 5 กับ 4เด้องวดนี้
วิ่ง5กับ4ค่ะ
วิ่ง 5 กับ 4ใจโลด วิ่ง 5 กับ 4รอง 3เขียนด้วย
รอง3ค่ะ
เขียนลงให้ที่พิจารณา
ค่ะ
เมื่องวดที่แล้วก็ ไม่ต้องกลับเลย65เต็มๆ
ค่ะ
เนี่ย65ไอ้นี่ก็5005ลีน้ำบนกลับเด้อ
ค่ะ
แต่35ไม่ต้องกลับ
3หายบ่ต้องกลับนะคะ
35 24 42นี่กลับเด้อ
ค่ะ
6 6 9 9 6 6กลับ กันไว้นะ
จ้ะ
แค่นั้นแหละลูกละ
อืมค่ะค่ะพระอาจารย์
เลขวินน้ำมนต์แม่นเนี่ยลูกเด้อ
ค่ะ
แต่งวดเมื่อกี้มันออก59 95ใช่ไหม
ค่ะ
เลขน้ำมนต์ไอ้ลาเขียนอย่างงี้ เลข9นี่มันจะเป็นเลข6ดิ
ค่ะ
6แล้วหลวงตาจะให้605 560อะไรอย่างงี้
605 บ่คะ
สามตัวนะ
อ๋อกลับ ค่ะ
มัน โยมต้องอธิบายให้เขาว่ามันกลับหัวนะ
ค่ะ
อาจารย์กันไหนกันให้แล้วนะ
จ้ะ
กันให้แล้วทุกทางไม่ต้องเป็นห่วง
ค่ะ
ว่าไม่ถูก เดี๋ยวค่อย วันที่13วันพ่อหลวงค่อยฝันก่อนอีกเจ้านึงจะไอ้นาไอ้นาง ลาลาลงที่ไอ้ จะสรุปนะ
จ้ะ จ้ะ
ไกลๆหน่อยจะสรุปมันจะมันดี
ค่ะ
อันนี้ปล่อยไปก่อนปล่อย คนเขาอย่างนี้มันดีเขาจะดูเขาจะเตรียมตัวไว้
ค่ะ
เตรียมตัวก่อนแต่งเตรียมน้ำก่อนเลงเตรียมแบงก่อนจะรับโชค
ค่ะ
อาจารย์กุมารทองก็ เมื่อคืนก็ไม่ค่อยหลับเพราะว่าทำน้ำมนต์เสร็จก็ นั่งสมาธิก็โทรไปบอกโยม บอกคุณครู
ค่ะ
คุณครูว่าจะถูกคุณครูเลี้ยงเด็กน้อยนะ
ค่ะ
เลี้ยงเด็กน้อยในวัด ที่โน้นที่ร้านใจที่ ไกลเขมร เขียนไม้แล้วจะกระซื้อไม่ซื้อหรอกครู
ค่ะ
แล้วก็ บอกญาติโยมหลายคนอยู่บอกพ่อที่เอาข้าวมาส่ง อาตมาในวัดน่ะ
จ้ะ
คนบอกคนมัวแต่ไปนะ คนมัวแต่ไปมาไปวันปุ๋ยนะ
ค่ะ ค่ะ
เลยบอกบ่ได้ซื้อเอ๊ะซ้ำบอก
อืมค่ะ
ไม่เยอะเลยบอก 370กับ65แค่นั้นเลย
ค่ะ
ไม่เยอะ วันนี้ก็อาจารย์ก็ปันดี รับประกันคุณภาพเลย
ค่ะ
รับประกันมันไปก่อนรับประกันเลย
ค่ะ
ถ้าใครไม่เชื่อ ก็แล้วแต่เขา เราไม่ได้บังคับกัน
ค่ะ
ดวงใจดวงมัน น้ำขึ้นให้รีบตัก ตอนน้ำจะลักตักไม่ทัน โบราณเขาว่าอย่างนั้น
ค่ะ
บางคนก็พูดมาก พูดมากผักบุ้งหลงเหลงนอนเองเนาะ
<laughs>
<laughs> พูดมาก <laughs> พูดอวดตัวเองอวดโอ้เลข นู่นเลขนี่ แต่อาจารย์ไม่เคยอวดนะ
ค่ะ
ที่อาจารย์ไม่เคยอวดใครไม่เชื่อก็ช่างครูบาอาจารย์ไหนไม่เชื่อก็แล้วแต่โยมคนไหนไม่เชื่อก็แล้วแต่ ไม่ทำบุญก็แล้วแต่เขา ได้แล้วก็ทำบุญ โบได้แล้วก็ทำบุญทำกุศล ไม่ใช่เพื่อใครหรอกเพื่อตัวเองแหละลูก
ค่ะ
เพื่อตัวเองเหรอแล้วเราก็กลัวตัวเราเลยปู่ย่าตายายของเราเนี่ย
ค่ะ
ไม่ใช่เพื่ออาจารย์กุมารทองนะ
ค่ะ
เพื่อตัวเองทำอะไรก็เพื่อตัวเอง นรกสวรรค์มีในนรกนะ สวรรค์อยู่ในองค์นรกอยู่ในใจ ว่าอย่างนั้น
ค่ะ ค่ะ
นี่ไอ้ นายที่มีดีอยู่ตัดออก ลูกหลาก็สอนให้ทำในศีล มันก็มีประโยชน์
ค่ะ
ก็ให้มีสุขภาพแข็งแรงนะลูกหลานเอ้ย
จ้า
แคล้วคลาดปลอดภัยจากภัยพิบัติ
จ้า
ทุกปีตราตรี
ค่ะ
ขอให้มี มินพระมินพระ ครบเคลีย มีโชคมีโชคทุกคนเนอะ
จ้า
คนที่ดูคลิปนี้ ที่ติดตามก็ ให้โชคดีเด้อ
จ้า
วันนี้ทั้งถูกทั้งบนทั้งล่างเลย
ค่ะ
ก็ให้ติดตามมันที่ติดตามต่อไป
จ้า
ตอนต่อไป
ค่ะ
โชคดีมีโชคมีลาภไปแล้ว
จ้าขอบคุณค่ะกราบนมัสการนะคะพระอาจารย์สาธุค่ะ
โชคดีโชคดี
จ้า สรุปแนวทางถ่ายคลิปนี้นะคะพี่น้องคะแนวทางจากพระอาจารย์กุมารทองสายเขมรนะคะ คลิปนี้ก็เป็นตัวเลขขันน้ำมนต์นะคะพ่อแม่พี่น้องคะ เอาวันนี้นะคะพระอาจารย์ เล่าวิ่ง5 4 3นะคะพี่น้องคะวิ่ง5 4 3 3นี่เป็นตัวรองเด้อพี่น้องเด้อเลขขันน้ำมนต์นะคะพี่น้องคะก็ได้มา950แล้วก็05นะคะพี่น้องคะ950แล้วก็05นะคะส่วน650กับ605นี่เขียนกันไว้เด้อพี่น้องคะเพราะว่า9กับ6เนาะพี่น้องเนาะ9กับ6อะ ตัวเดียวกันนะคะพ่อแม่พี่น้องคะก็เลยเขียนกันไว้650แล้วก็605แล้วก็ตัวกัน2ตัวนะคะกัน2435กับ69นะคะพี่น้องคะ เอาจังไรก็อย่าลืมนะคะแคปหน้าจอเอาไว้พร้อมเด้อพี่น้องเด้อแนวทางนะคะจากพระอาจารย์กุมารทองสายเขมรนะคะตองหวัดหลังจากแนวทางของพระอาจารย์แล้วเขามาเป็น65ตรงๆเป็นคันน้ำมนต์คือกันนะคะพี่น้องคะแคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางตองหวดมื้อนี้นะคะจากพระอาจารย์กุมารทองสายเขมรค่ะจังใดก็ให้พ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนนำไปพิจารณาเบิ่งนะคะทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางนะคะพี่น้องคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะและก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนนะคะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังค่ะแล้วก็ต้องขอขอบคุณสำหรับข้อมูลแนวทางวันนี้นะคะขอขอบคุณแนวทางจากพระอาจารย์กุมารทองสายเขมรค่ะเอาไว้พอกันไหมกับแอดในคลิปหน้านะคะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ